ว้าววันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าไดโนเสาร์กันนะครับเป็นเจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยโอ้โหมาดูสิครับ ออกมาก็จะเป็นหางก่อนนะครับแล้วก็เป็นส่วนตัวนะครับเราต้องเอามาประกอบรวมกัน ใส่หางเข้าไปแบบนี้แล้วก็เปิดสวิตช์ตรงด้านหน้าตรงนี้ นี่ครับมันก็จะวิ่งช้าๆแบบนี้ครับ นี่ตัวนี้มันมีปืนด้วยเห็นไหมครับมีไฟมีเสียง มีแสงเลเซอร์ยิงออกมานะครับ นะครับ แสงไฟลักษณะแบบนี้โอ้โห ไดโนเสารัส แบบใส่เกราะเหล็กนะครับ นี่ ตัวต่อไป Starfish ปลาดาวนะครับ แบบชนถอยแล้วก็ด้า เป็ดนะครับ นี่ไปซื้อตรงนี้นี่เป็ดจะออกไข่นะครับแต่วันนี้ไม่มีไข่ ตัวนี้ก็คือเจ้า ไทรเซราทอปส์ และก็เจ้าตัวนี้นะครับ และนี่ก็คือพริกหมู สีชมพู มีเสียงไฟเสียงดนตรี ส่วนตัวถัดไปฟิชปลา เอา นี่สะบัดหางครับ และเจ้าตัวนี้ครับ elephant ช้าง ส่วนตัวนี้ครับ cow วัว และส่วนตัวนี้ครับ dog สุนัข มาดูด้านบนบ้างดีกว่านี่ก็สุนัขอีกหนึ่งตัว โอเคเราเจอกันใหม่นะครับบายบาย